สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะไปร้านพี่มิ้งกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้เดินออกมานะคะ เดินออกมาจากซอยบ้านแตงโมเนาะก็ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราถึงกันแล้วนะคะ พูดหนึ่ง
เราก็เดินกันไปเลยนะคะตรงไหน
โอเคนะ ก็เดินไปเรื่อยๆอันนี้จะเป็นบ้านบ้านชื่อบ้านว่าอะไรคะ บ้านสิบ้านนี่
บ้านผ้าหอมนะ
ไม่บ้านสิริพันธ์นะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆ
อ้าวฝั่งนู้นก็เป็นบ้านผ้าหอม
เป็นบ้านผ้าหอม
ของไปช่าง
ใครเยอะมากเหรอ
เราขี่เขาไป
อืม โอเค
ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้า
นี่เป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ
ก็นั้นเป็น
น่ารักมากเลยเป็นสำหรับผู้ใหญ่
นั้นก็เป็นร้านขายรองเท้ากับปลา
ไม่ร้านของเล่นบ้านเปล่า
ไม่นู้นนู้น
อ๋อ นี่เป็นร้านของเล่นนะคะ
จากตรงนู้นเลยแล้วเราก็หยุดเลย
ไหนอะถึงแล้วนะคะ เป็นร้านขายเสื้อผ้าแล้วก็สกุชชี่ แล้วก็มีขนมกระดาษด้วย นี่สกุชชี่
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ครั้งหนึ่ง เนี่ยนะคะ เป็นมินิรอยัลซอฟ
ระยะสองอันเนี่ย
มีสองสีนะคะ
หูครีมเหมือนของเองเลย
เออกดเลยนะ
พี่มิ้งเขาไปเรียกพี่มิ้งแล้วมั้ง มาทุกวัน
มีรองเท้าขับบิดด้วยค่ะ
เอาไหมสองร้อยนี่อะไรอันครีมพับเหรอ
มี ชูครีม มีสลามด้วยนะคะ เป็นมิกกี้เมาส์นะคะ นี่ตัวนี้สวยๆเออ อันนี้เป็นแคคเตอร์ซิตี้นะคะ
ฉันรอข้างนอกนะ